เมื่อเราพูดถึงยุคทองของโจรสลัด ผู้คนก็มักจะนึกถึงชื่อที่ดังที่สุดในประวัติศาสตร์ทะเลแห่งการปล้นทรัพย์ ชายผู้มีชื่อเสียงในความโหดเหี้ยม และการทำให้ศัตรูขนลุกด้วยแค่ชื่อเสียงของเขา การที่เขาใช้ความกลัวเป็นอาวุธ และทำให้คนทั้งโลกต้องจดจำชื่อเขา วันนี้แอดจะพาทุกคนไปสัมผัสกับตำนานแบล็คเบียร์ดโจรสลัดผู้มีชื่อเสียงจนถึงทุกวันนี้ และเรื่องราวที่เขาทิ้งไว้ในทะเลและในใจของผู้คน แบล็คเบียร์ดหรือเอ็ดเวิร์ด ทีชก็คือหนึ่งในชื่อที่โด่งดัง และก็น่าหวาดกลัวที่สุดในยุคทองของโจรสลัด ในช่วงปลายศตวรรษที่ สิบเจ็ด ถึงต้นศตวรรษที่ สิบแปด ชายผู้นี้นะครับ ไม่เพียงแต่เป็นโจรสลัดผู้โหดเหี้ยม แต่เขายังเป็นบุคคลที่ฉลาดในการใช้ความกลัวแล้วก็ภาพลักษณ์ของตัวเอง เพื่อควบคุมทะเลและก็จิตใจของศัตรู ข้อมูลเกี่ยวกับชีวิตในวัยเด็กของเอ็ดเวิร์ด ทีชก็ยังคลุมเครือ และก็ไม่เป็นที่รู้แน่ชัด บางแหล่งก็เชื่อว่าเขาเกิดในเมืองบริสตอลประเทศอังกฤษ ราวปี หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ และเขาก็น่าจะมาจากครอบครัวที่มีการศึกษาพอสมควร เนื่องจากแบล็คเบียร์ดสามารถอ่านและเขียนได้ ซึ่งถือเป็นความสามารถที่หายากในหมู่โจรสลัดในยุคนั้น ต่อไปนี้แอดก็จะขอเรียกเอ็ดเวิร์ด ทีชว่าทีชเฉยๆนะครับ ทีชก็ได้เริ่มต้นอาชีพของเขาในฐานะลูกเรือของกองทัพเรืออังกฤษระหว่างสงครามควีนแอนปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยหนึ่ง ถึงปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบสี่ สงครามนี้เป็นจุดเริ่มต้นของการผจญภัยในชีวิตของเขา หลังจากที่สงครามสิ้นสุดลง หลายคนที่เคยเป็นทหารเรือ แล้วก็ไม่สามารถหางานทำได้ ก็จะหันเหเข้าสู่อาชีพโจรสลัด และทีชก็เป็นหนึ่งในนั้น ทีชเริ่มต้นการเป็นโจรสลัด โดยการทำงานภายใต้โจรสลัดผู้มีอิทธิพลอย่างเบนจามิน เฮอร์นิโกล ซึ่งเป็นที่รู้จักในฐานะกัปตันโจรสลัดที่ยิ่งใหญ่ หลังจากที่ได้เรียนรู้จากฮอร์นิโกลแล้ว ทีชก็เริ่มมีความเชี่ยวชาญ และก็ได้รับตำแหน่งเป็นกัปตันเรือด้วยตนเอง เรือที่แบล็คเบียร์ดครอบครองก็คือเรือควีนแอนเลเวนซึ่งเดิมเป็นเรือรบของฝรั่งเศสที่ถูกโจรสลัดยึดได้ และเขาก็ได้ปรับเปลี่ยนเรือรบลำนี้ให้เป็นเรือโจรสลัดที่มีอาวุธปืนใหญ่มากกว่า สี่สิบ กระบอก มันกลายเป็นหนึ่งในเรือโจรสลัดที่ทรงพลังและน่ากลัวที่สุดในทะเลแถบแคริบเบียนในยุคนั้น และชื่อ Blackbeard นั้นก็เกิดมาจากลักษณะภายนอกอันโดดเด่นของเขานั่นเอง ทีชมีหนวดเคราสีดำหนาและยาวจนเกือบจะถึงหน้าอก ซึ่งเขาเลี้ยงมันให้หนาและฟู นอกจากนี้ก็ยังมีเรื่องเล่าที่ว่าในระหว่างการโจมตีหรือการต่อสู้ ทีชจะพันเชือกที่ชุ่มไปด้วยดินปืนรอบหนวดเคราแล้วก็จุดไฟให้มันลุกไหม้ เมื่อรวมกับหมวกปีกกว้างและเสื้อผ้าที่เต็มไปด้วยอาวุธ เขาก็จะดูเหมือนปีศาจที่ออกมาจากนรก ซึ่งช่วยเสริมให้เขากลายเป็นสัญลักษณ์แห่งความตื่นตระหนก แบล็คเบียร์ดไม่ใช่โจรสลัดที่ใช้ความรุนแรงเพียงอย่างเดียว เขายังเป็นนักจิตวิทยาที่เก่งกาจในการใช้ความกลัวและภาพลักษณ์ของตน เพื่อหลอกลวงและควบคุมศัตรู เขามักจะหลีกเลี่ยงการต่อสู้ โดยการทำให้ฝ่ายตรงข้ามกลัวจนยอมแพ้แทบจะทันที ในหลายกรณี เรือพาณิชย์ที่เห็นธงของแบล็คเบียร์ดลอยอยู่บนฟ้า ก็จะยอมจำนนโดยไม่ต้องมีการต่อสู้ เพราะผู้คนต่างเชื่อว่าเขาเป็นโจรสลัดที่ไร้ปราณี ซึ่งเป็นภาพลักษณ์ที่เขาสร้างขึ้นเอง นอกจากนี้ แบล็คเบียร์ดก็ยังเป็นคนที่มีวิธีคิดที่ซับซ้อน เขามักจะใช้วิธีการต่อรองมากกว่าการทำลาย เช่นในเหตุการณ์ปิดล้อมเมืองชาร์ลสตัน ในรัฐเซาท์แคโรไลนา เมื่อเดือนพฤษภาคมปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบแปด แบล็คเบียร์ดและเรือของเขาปิดปากอ่าวที่นำไปสู่เมืองเป็นเวลาหลายวัน ปล้นเรือพาณิชย์ที่ผ่านไปมา แล้วก็จับตัวประกันไว้เขาเรียกร้องขอเพียงแค่ยารักษาโรค ซึ่งเป็นสิ่งที่หายากในช่วงเวลานั้น หลังจากได้รับยาตามที่เขาต้องการ เขาก็จะปล่อยตัวประกันทั้งหมดอย่างปลอดภัย โดยไม่สังหารใครแม้แต่คนเดียว ซึ่งแสดงให้เห็นว่าเขารู้จักใช้วิธีการเจรจา เพื่อให้ได้สิ่งที่ต้องการ โดยไม่จำเป็นต้องใช้กำลังทุกครั้ง แม้ว่าความกล้าหาญและความโหดเหี้ยมของแบล็คเบียร์ดจะทำให้เขาเป็นที่หวาดกลัวแล้วก็เคารพในหมู่ของโจรสลัดและชาวเรือพาณิชย์ แต่มันก็ทำให้เขาตกเป็นเป้าหมายของกองทัพเรืออังกฤษในช่วงปลายปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบแปด กัปตันโรเบิร์ตเมนาร์ดจากกองทัพเรืออังกฤษได้รับคำสั่งให้นำกองเรือไปตามล่าและกำจัดแบล็คเบียร์ด การต่อสู้ครั้งสุดท้ายของแบล็คเบียร์ดเกิดขึ้นในอ่าวโอคาโคก รัฐนอร์ทแคโรไลนา เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน คริสตศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบแปด การต่อสู้ครั้งนี้เป็นการสู้รบที่ดุเดือด เรือของแบล็คเบียร์ดถูกเรือของเมนาร์ดปิดล้อม หลังจากที่การยิงปืนใหญ่สิ้นสุดลง การต่อสู้บนดาดฟ้าเรือก็เริ่มต้นขึ้น ด้วยการใช้ดาบและปืนพก แบล็คเบียร์ดต่อสู้อย่างกล้าหาญ แต่ในที่สุดเขาถูกยิงห้าครั้ง และถูกแทงถึง ยี่สิบ ครั้งจนเสียชีวิต หลังจากที่เขาเสียชีวิต ร่างของแบล็คเบียร์ดก็ถูกตัดหัว และหัวของเขาก็ถูกนำไปแขวนไว้ที่หัวเรือของเมนาร์ด เพื่อเป็นสัญลักษณ์เตือนถึงจุดจบของโจรสลัดทุกคนที่คิดจะต่อต้านอำนาจของราชสำนักอังกฤษ และแม้ว่าแบล็คเบียร์ดจะเสียชีวิตแล้ว แต่ตำนานของเขาก็ยังคงอยู่ถึงปัจจุบัน เรื่องราวของเขาถูกบอกเล่าผ่านหนังสือ ภาพยนตร์ รายการโทรทัศน์ และวิดีโอเกม กลายเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมป๊อปในยุคปัจจุบัน Blackbeard ไม่เพียงแต่เป็นสัญลักษณ์ของความหวาดกลัวในยุคทองของโจรสลัดเท่านั้น แต่ทว่าเขาก็ยังเป็นตัวแทนของเสรีภาพที่ไม่ยอมจำนนต่อกฎหมายและอำนาจรัฐ Blackbeard เป็นมากกว่าโจรสลัดธรรมดา เขาเป็นผู้บงการอันชาญฉลาดในการใช้ความกลัวและการเจรจาเพื่อควบคุมสถานการณ์และในสายตาของคนในยุคเขา เขาเป็นทั้งผู้ที่น่าหวาดกลัวและก็น่าชื่นชม แล้วคุณผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นยังไงกับ Blackbeard บ้าง หากแอดนำเสนอข้อมูลอะไรที่ผิดพลาดไปก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ สามารถคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ